โอ้ยตายครับพี่น้อง เอฟ ซี นะ เดือดร้อนอีกแล้วลุกเป็นไฟแล้วครับกกกล้วยตอนนี้นะครับบันเทิงแน่นอนครับผมบอกไว้เลยนะ เออโอ้บักไหลก็ออกมาโฆษณานะครับในการทำคลิปเออไปคุยกับเจ้าของเจ้าของเขานี่ มึงสิไปคุยจากไหนครับจะไปคุยได้ยังไงนะครับเพราะมันขาดสิทธิ์ไปแล้วนะครับไปเข้าใจเรื่องของกฎหมายดีๆแล้วสู่เด้อนี่แหละนี่แหละดูสิบอนนอนคุกนี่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 บอนเขานะนะครับเนาะมันโทษรัฐโทษหลวงได้ครับบ่แม่นคดีหมิ่นประมาทได้นี่สิบอกคักๆได้นี่ นะ เออ อ๋อมีมะพร้าวน้ำหอมขายขายมีแต่บักโง่แล้วครับพี่ <laughs> อืมนะทีนี้
สวัสดีค่ะ
อืมแล้วทีนี้บัดนี้ครับมันขาดการทำกินขาดการการทำประโยชน์ได้บัดนี้ไปเข้าใจเรื่องข้อกฎหมายดีๆได้ อืมนะครับแล้วถ้าเราเป็นป่าเราได้ผ่านนี่แล้วที่ตรงนั้นใครเป็นคนครอบครองที่ อ่าเรื่องตอมงตอไม้มันกันยากกับเจ้าของแล้วบัดนี้ ยุงไปหมดเลยนี่
เห็นไหม
ยุงแม้กระทั่งผู้นำได้นี่
ออกมาเฉลยตัวเองแล้วนะ
ใช่
ออกมาเฉลยตัวเองแล้วว่า
นะออกมาเฉลยตัวเองแล้วได้นี่เออ
ว่าอ่าสิ่งที่พูดไปอ่ะเพื่อเพราะเป็นการขุดบ่อล่อปลา
อืมใช่ นานออกมาเฉลยเดี๋ยวนี้เอาปากคือว่าปากว่ายังยุ่งใช่
อ่า ไม่อยากยุ่งแล้วทำไมมันมาล่อมาล่อทำไมอ่ะมาขุดบ่อทำไมอ่ะ
เอา เอา
ใช่ไหมเพื่อที่เก็บหลักฐาน
เอา
นะจะบอกให้อันนี้คือเขามาเฉลยตัวเองเขาเลย
ใครเป็นคนใครเป็นคนสั่งการให้ออกมาพูดแบบนี้หรือเปล่าวะจริงหรือเปล่า
เออ นะ
ฮะ
อัน
ทำไมถึงออกมาเฉลยแล้วออกมาเฉลยตัวเองแล้ว
ออกมาเฉลยตัวเองจ้าว่าอันอันที่พูดไปน่ะไม่ได้รู้อะไรแต่ว่าอยากจะขุดบ่อล่อปลาว่าฝั่งนั้นมีอะไรบ้างอืม
อืม ใช่ อืม
มาที่นี่ก็อันนั้นก็ลงกลค่ะเอาออกมาเปิดค่ะ
ฟ้าวแล้วหมอนักหลายโอ้ย
<laughs> ค่ะ
เออ
มาที่นี่นะเขาจะเล่นอะไรได้เล่นได้หลายอย่างนะอืมนะ
อืม ตอนนี้ป้าแม่นั่นยุงหัวยุงแล้วตอนนี้
เขาเล่นได้หลายอย่างนะตรงนั้นอ่ะ
อันนี้แหละต้องคิดได้ครับต้องเราต้องคิดรอบรอบรอบให้มันให้มันกว้าง
อืม
คิดให้ดีคิดให้มันถี่ถ้วนอะไรมันจะเข้าตัวเราไม่เข้าตัวเรา
อันไหน อันไหนที่มันเป็น
เขาจะไปให้มันเข้าจะไปหลงกลเขา
อืม
นะครับอันนี้ผมผมพูดได้เลยนะ
มันบอแมนแต่พี่กับแม่แล้วค่ะ
มันแม่ทีกับแม่ได้บาทนี่
ถ้าจะถ้าจะเปรียบเทียบนะเออ
อืม เอาเหมือนนี่หยวก
ตอนนี้ <coughs> มันจะคล้ายกรณีห้าไร่
เห็นไหม กรณีค่าไร่แล้วนี่พี่น้อง เอฟ ซี
เจ้าของเดิมนี่ร้อยตัวนะจ๊ะ
ลอยได้น่ะ
อืมเจ้าของเดิมร้อยตัวนะ
<laughs> ไม่ได้เสียเงินได้เพราะอะไร
เออเพราะอะไรมันมีการตรวจสอบแล้วในพื้นที่ตรงนั้นว่าขาดสิทธิ์ขาดการ
อืม
ขาดสิทธิ์การเข้าทำประโยชน์
ในการทำการทำการทำกินนะนะ
ในเมื่อขาดสิทธิ์การเข้าทำประโยชน์คืออะไรคือที่ตรงนั้นกลับกลายเป็นของคืนคืนให้กับรัฐ อันนี้เด้อหนึ่งเด้ออืมอย่าคิดว่าเคยมีคนเป็นเจ้าของแล้ว
อืม เคยมีเจ้าของแล้ว
แล้วทีเนี้ยจะเป็นเจ้าของอนุญาตให้เข้าไปทำอะไรอย่างเงี้ย อันนี้ อันนี้ว่าพูดไปตามเนื้อผ้าเลยนะอืม
เออ บ่ได้เข้าข้างไผบ่ได้อวยไผ
ไม่ได้ว่าเข้าคางไผ
แล้วผมก็ได้อะไรได้ความรู้จากหัวหน้าโซโซเนี่ยผมคุยกับเพื่อนเป็นเป็นเครื่องมือผู้ใด
ใช่ อืมอ่ะถ้าสมมุติว่าที่มันกลับคืนเป็นของรัฐในในเงื่อนไขที่คุณผิดผิดเงื่อนไขในการที่เขาอนุโลมให้ทำกินเออ
อืม
มันก็สิกลายเป็นป่าสงวน
ใช่
อืม มันจะกลายเป็นป่าสงวน
มันพอมัน
ทีนี้ใครที่เข้าไปทำประโยชน์ล่าสุด
อืม
หรือว่าใครที่เข้าไปลุกล้ำบุกรุก
นั่นล่ะ
นั่นละสิโดนอย่าคิดว่าเจ้าของสลาดเด้นั่นน่ะเออที่เอามาอ้างจะเอาเจ้าของมาอ้าง
มันบ่แม่นไปหลงกลเขา
เจ้าของอาจจะมีความผิด มีความผิดแต่ว่า อ่า จากประสบการณ์ที่ผ่านมา เจ้าของก็คือถูกยึดที่คืนเออ ถูกยึดยึดที่คืนนั่นคือโทษของเจ้าของ
ใช่ เขาได้รับโทษคือเขาโดนยึดที่คืนเป็นของหลวงไม่มีสิทธิ์
อืม อืม แต่คนที่เข้าทำประโยชน์ต้องได้รับโทษนะ
คือรับโทษ นี่แหละ
ตัวอย่างมีให้เห็นทำไมไม่คิดเออ
ใช่ ตัวอย่างมีให้เห็น มันจะคล้ายกรณี
อันนี้พูดไปตามเนื้อผ้านะเออเชื่อไม่เชื่อแล้วแต่อืม
อันนี้มันจะคล้ายกรณี มันจะคล้ายกรณีเหมือนอีหยวก
ใช่
ถ้าบักศอกเปงสองไงมันบักศอกให้อีนี่เข้าไปทำประโยชน์อีนี่ก็จะโดนทีนี้
อืม ใช่
<laughs> นี่แหละมันสิพากันเข้าคุกนี่แหละ
อืม
อืม นี่แหละครับพี่น้อง เอฟ ซี ขึ้นดีๆได้นี่ พี่น้องลองในมูป
อย่ามามั่นหน้ามั่นใจว่า
รูป
เออ เจ้าของให้ทำเจ้าของคนเดิมให้ทำจากนั้นอย่างนี้แล้วเจ้าของไม่มีสิทธิ์
มันไม่มีสิทธิ์ทีนี้
เออมันบ่มีสิทธิ์ที่จะมาอธิอ่ะ
ใช่
อ่า ที่จะมาอนุญาตให้ไผเขาเฮ็ดบ่เฮ็ดให้เฮ็ด
ใช่
เออ เพราะว่ามันบ่แม่นบ่แม่นสะดวก
มันบ่แม่นบ่แม่นสนวนบ่แม่นเนาะสสี่จอนะครับ
เอาค่ะ
ที่จะไปทำแบบนั้นจะไปถ่ายคลิปอย่างนั้นอย่างนั้นอย่างนี้นะครับ
อยู่ค่ะ
มันไม่ใช่แบบนั้นไหน อันนี้เข้าใจในเรื่องข้อกฎหมาย นี่เราพูดเรื่องในข้อกฎหมายนะถ้าได้ไปสู้ในโรงในศาลแล้วทีนี้เขาจะพูดในเรื่องแต่ข้อกฎหมายนะครับพี่น้อง เอฟ ซี อันนี้ผมจะเล่าให้ฟังเลยแบบนี้มันยากได้ครับ ได้ขึ้นโรงขึ้นศาลแล้วเพิ่นสิไล่มาตรามามาตรานั่นมาตรานี่มาบุ้ยครับ มันบ่แม่นลินครับ พี่น้อง เอฟ ซี มันชื่อว่าเจ้าของสลาดบ่ได้สลาดจักคนเลยได้นี่ มันสิพากันเข้าคุก มันโทษรัฐโทษหลวงได้นี่ครับทรัพยากรป่าไม้ได้นี่คือเบิ่งคักๆเด้อครับบ่แม่นเรื่องของดินได้
มันสิเป็นการ
บ่แม่นเรื่องขายของเคลื่อนน้อยได้นี่ไปเว้าเศร้าเศร้า
มันตอนนี้นะมันสิเป็นการเปิดช่องให้มีการร้องเรียนเรื่องของการบุกรุกเด้อบาดนี้เด้อ
เปิดช่อง ร้องเรียนได้นี่ มันจะมีการเปิดช่องในการร้องเรียนเรื่องการบุกรุกนี่เห็นมันจะบอกมันยังออกมาเว่าเรื่องการขุดบ่อล่อปลาเห็นไหม
เออ
พี่น้องคิดดูดีๆนะถ้าเขาสลาดเนี่ยเขาตึ๊บแล้วป่านนี้นะพี่ดูดาว นี่แหละครับพี่พร้อมพันธ์แล้วทำไมมันถึงออกมาพูดเรื่องการขุดบ่อล่อปลาแล้วจะบอกว่าน่าจะเอาเก็บหลักฐานไว้เฉยๆจะไม่ทำอะไรมันไม่ใช่มันมีคนสั่งการมาแล้วจริงหรือเปล่าครับอ่าแต่มึงไม่ผ่านอีเศษฝรั่งแต่มึงผ่านเพื่อนรักมึงไงอีหยวกไงในนิทานเรื่องนี้จริงไหม คุณจะเก็บไปทำไมหลักฐานจะไปขุดบ่อบ่อบ่อล่อปลาทำไมที่ตรงนั้นไม่มีสิทธิ์ครับใครไม่มีสิทธิ์เลยเพราะมันเป็นที่ของหลวงครับที่ของป่าไม้
แล้วคิดดูนะว่าการขุดบ่อล่อปลาเนี่ยเขาบอกว่าเขาจะเอาไหมเก็บไว้เฉยๆถ้าถ้าถ้าถึงขั้นขุดบ่อล่อปลาแล้วถ้าได้หลักฐานมาแล้วคิดเหรอว่าจะเก็บไว้เฉยๆ
อืม บ่มีทางหรอกมันต้องเพ่งพายไปแล้ว
บ่มีทางค่ะ มันต้องเอาไปใช้ประโยชน์อะไรสักอย่าง
นี่แหละครับคือคนนี้แหละเป็นคนส่งนี่แหละรอดูได้เลยแม้กระทั่งตอไม้
อืม คอยรอดูนะรอดูนะ
ตอไม้ก็เหมือนกันครับเล่นไฮโลผมรู้แล้วเล่นไฮโลก็เหมือนกันนี่ไม่มีใครหรอก
อืม
แต่ไปพูดว่าเออกูไม่เคยส่งนั่นส่งนี่ครับมันไม่ใช่
ปลาแหว่งก็เหมือนกัน
บาแวงก็เหมือนกันตัวเองพาไปชี้เขาเองมาขัวลูกวิทย์ดึงแขนขึ้นรถก็ยังไปครับไปทำไม เพื่อทำร้ายอะไรครับอยากเอายายผู้เข้าคุกนี่นะครับกูรู้เลยทีนี้ทำไมถึงเล่นกันขนาดนั้น จนผมไม่ทำ อ่าคนอื่นเป็นคนร้องเรียนผมก็อะไรครับไปทำคลิปไปทำอะไรไปไลฟ์สด นี่ไงผมไม่ได้ทำร้ายใครนะผมไม่ได้เป็นคนไปร้องเรียนมันเป็นแบบนั้น นี่แหละครับ บันเทิงพี่วัยสิบห้าสวัสดีครับนะ พี่ประภัยสวัสดีครับ นะมันเป็นแบบนั้นทีนี้เห็นไหม ความบันเทิงกำลังจะบังเกิดครับลุกเป็นไฟแน่นอนอืม เวลาขึ้นลงขึ้นศาลมันมาพูดแบบนี้ไม่ได้นะครับมาหนึ่งนะครับเงินนะ หนึ่งคุณต้องจ้างทนายนะครับค่าปรับไม่รู้จะเท่าไหร่ไหนแต่ละเคสแต่ละมันไม่เหมือนกันนะครับแล้วแต่ดุลพินิจของศาลท่านไหน ผมบอกไว้เลยครับอันนี้คือทรัพยากรป่าไม้นะ นะครับ เออ ค่าความเสียหายก็จะคิดเป็นอะไรครับ เอ่อหนึ่งไปทำให้โลกร้อนเท่าไหร่ต้นไม้อะไรมันนั่นนี่เขาคิดออกมาเลยนะจำนวนไร่เท่าไหร่นี่แหละครับผมบอกเลยหยุดได้หยุดซะ นี่จะเป็นช่องโหว่ในการให้เขาไปร้องเรียน นะมันต้องการแบบนั้นอยู่แล้วไม่งั้นมันไม่ทำหรอกครับ นะไม่ออกมาพูดหรอกการขุดบ่อล่อปลาส้นตีนอะไรนะนะ จริงหรือเปล่าครับ นะ เออเอานะครับอย่าตกเป็นเครื่องมือเขาไม่ใช่เขาพูดอะไรนะครับจะงัดออกมาสู้เขานี่แหละครับหนึ่ง อ่าไม่ใช่ว่าเขาพูดมาแล้วจะมางัดเหมือนอะไรครับเหมือนเขามา อยากดูอะไรครับเอกสารผมผมจะออกมาให้ดูทำไม นะครับเนาะออกมาดูแล้วมันได้ประโยชน์อะไรเหมือนอะไรครับสคเราผมจะออกมาที่ ไปสู่อยู่ศาลพูดแล้วครับผมแม่นบอก เรื่องเอกสารผมผมออกมาให้ใครดูไหมผมไม่ได้ออกมาให้ใครดู
เขาลอกแค่ไหนเขาก็ไม่ได้เอามาให้ดูเด้อ
เขาล่อแค่ไหนตั้มมึงออกมาสิมากัวลูวิทอีเศษฝรั่งอีหน้ากากอีเต้ ทีนี้
มันไม่ได้มีประโยชน์
ผมออกมาให้ใครดูมันไม่ได้มีประโยชน์อะไรกับเรา นะครับแม่นบ่แม่นความข่อยบ่
เสื้อบ่เสื้อกับซัง
เจ้าบ่เสื้อกะยาแล้วครับเขาไปสู่อยู่ศาลปุ่น
คันคันบ่เสื้อกับไปร้องเรียนไป
เออ แม่น
ฟ้องไปยังไปเลยเออ
แม่นครับผมผมทำให้มันถูกต้องนู่น
เออ
มันไม่ได้ประโยชน์อย่างเลยครับ มีไม่มีมันรู้อยู่แก่ใจเราอยู่แล้ว อ่าเฮาเฮ็ดไปฮอดใสฮอดใสแล้วเฮามั่นใจในตัวเฮาแม่นบ่ล่ะ สิอะไรสุภานี่ก็จะมาล่อให้เอาออกมาเพราะอะไรครับมันออกมาเปิดเผยแล้วทีนี้ก็จะฟ้องหัวปอดมันแล้ว เพราะอะไรครับเขาจะหลุดเรื่องคดีความของเขาไง ในเรื่องที่เราฟ้องเขาไว้ไง นะครับอืมเป็นแบบนั้น จะล่อให้เราออกมาเห็นไหมล่ะ
มีแต่คนท้าทายให้ออกมา
ท้าทายแม้กระทั่งบักทนวยโกยเสียบักนักกฎหมายใหญ่เห็นไหม
ไม่สิ
เวลากูอยากไปให้ดูมึงกล้ามาไหมล่ะ ไม่กล้า
ดูดูแบบว่าไม่ไม่ได้ถ่ายทอด ไม่ได้ทำคลิปเนี่ย
ใช่
ตั้งโต๊ะรอเลยเนี่ย มันทำไมไม่ไม่มา
ใช่
มันมาแต่มันไม่ลงมา
ไม่กล้าไม่กล้าไงไม่กล้ามาไม่กันตรงนี้เห็นไหม
อ่าไม่กล้ามาดู แต่หลักฐานของเราเนี่ยทางเจ้าหน้าที่เขาเห็นหมดแล้ว
อืมแน่นใช่ เจ้าหน้าที่เขาก็มาหัวหน้าสสก็มาเขารู้เขาเห็น
อืม ชุดพยักน่ะเขาเห็นหมดแล้วเขาเลยบอกว่า
เพราะว่า